2 ลิตรเนี่ยพี่น้องอย่าใส่เกิน 1 ช้อนโต๊ะเด้อครับ ช้อนกินข้าวเฮานะครับ
ค่ะ
ซันไลต์ก็คือกันนะครับ ห้ามใส่เกิน 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ต่อน้ำ 2 ลิตร แล้วก็เอาไปละลายน้ำ เอาไปอะไรนะ เหมือนผสมปุ๋ย AB นี่แหละครับเอาไปใส่น้ำอีกเทื่อนึงนะครับ
ค่ะ
คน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 ให้เข้ากัน แล้วก็ไปฉีดเลยนะครับ ฉีดได้เลยนะครับ ก็ซอยได้นะครับ เพราะว่าคันเป็นเพลี้ยนี่นะครับ เฮาฉีดให้เบิ่งแล้ว พี่น้องย้อนไปเบิ่งในคลิปเก่าๆ เด้อ เบิ่งว่าวิธีการกำจัดเพลี้ย พิมพ์ในช่องค้นหาว่าวิธีการกำจัดเพลี้ยครับ จะบอกสูตรวิธีการแล้วก็การเฮ็ดแบบละเอียดเลยนะครับเด้อ สำหรับวิธีการป้องกันหนอนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็แมลงนะครับ แล้วก็นะครับ ต้นผักนะครับ ส่วนมากเฮาสิพ้อใบจังซี่เด้อครับ ใบหยิกๆ จังซี่เห็นบ่ครับ ของเฮาก็มีคือกันเนี่ยครับ
มันจะเป็นอันนั้นคือเขาเอิ้นว่าหนอนใย
เป็นหนอนใย
แม่น หนอนม้วนใบ
แต่มันบ่ได้เป็นตลอด
แม่น มันบ่ได้เป็นตลอดค่ะ มันจะเป็นตามช่วงฤดูกาล
ครับ